รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเตรียมหารือกับมหาเถรสมาคมกรณีพระสงฆ์นัดรวมตัวกันสวดมนต์เพื่อป้องกันผู้ที่เห็นต่างนั้นนำไปเป็นประเด็นในการหาผลประโยชน์ นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่มีการนัดหมายคณะสงฆ์มาชุมนุมสวดมนต์ในวันพรุ่งนี้ว่าเตรียมนำเรื่องนี้หารือกับพระเถระผู้ใหญ่ในที่ประชุมมหาเถรสมาคมเนื่องจากรัฐบาลไม่ต้องการให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแสวงผลประโยชน์จากประเด็นความเห็นที่แตกต่างกันรวมทั้งเข้าใจความรู้สึกของคณะสงฆ์และบุคคลฝ่ายต่างๆเชื่อว่าทุกฝ่ายเป็นห่วงและติดตามความเป็นไปของพระพุทธศาสนามากขึ้นจึงขอให้ทุกฝ่ายนั้นยึดเอาความหวังดีต่อพระพุทธศาสนาเป็นที่ตั้งร่วมมือกันสร้างสิ่งดีงามแก่พระพุทธศาสนาต่อไปทั้งนี้เชื่อว่าคณะสงฆ์จะเข้าใจและไม่เดินทางมาชุมนุมส่วนข้อเสนอให้มีการตรวจสอบทรัพย์สินของพระภิกษุสงฆ์ยืนยันไม่ใช่เป็นการตรวจสอบแต่เป็นการทำให้ทุกฝ่ายนั้นสบายใจในการทำบุญให้กับวัด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้รัฐมนตรีที่กำกับดูแลสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปพูดทำความเข้าใจพร้อมกับแสดงความเห็นว่าการปฏิรูปควรเป็นเพียงการวางกรอบเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติโดยต้องไม่เพิ่มความขัดแย้ง